ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันกับบรรยากาศบนท้องถนนอีกเช่นเคยครับ ตอนนี้ผมขับรถอยู่บนถนน พระรามสองครับ ถนนหมายเลขสามสิบห้าครับ ตอนนี้มุ่งหน้าไปทาง กรุงเทพมหานครครับ เมื่อกี้ผมมาทาง บ้านแพ้วครับ ถนนหมายเลขสามเจ็ดห้าครับ ก็ พอจะถึงถนนพระรามสองก็มีการก่อสร้างครับ มีป้ายบอกทางเบี่ยงทางหลีกเลี่ยงครับ ไม่ให้ใช้เส้นทางนี้ครับ ก็คงจะรถติดครับ แต่ผมไม่ได้มาเส้นนี้ นานแล้วครับ น่าจะเป็นปีๆแล้วครับ พอมาอีกทีก็รู้สึกว่ามันจะ ไม่ค่อยเหมือนเดิมครับ โลเคชั่นหรือว่าการก่อสร้างก็ไม่เหมือนเดิมแล้วครับ พื้นผิวถนน ก็ผิดแผก ไม่คุ้นตาครับ อย่าว่าแต่เป็นปีแล้วครับ แค่ หลายๆเดือนครับ ถ้าไม่ได้ผ่านท้องถนน มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลง มีการปรับปรุง มีการเพิ่มเติมอะไรเยอะแยะมากมายครับตอนนี้ เพราะฉะนั้นการเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องเช็คเส้นทางให้ดีครับ เช็ค ในสภาพปัจจุบันให้ดีครับว่ามันเปลี่ยนแปลงไป แค่ไหนครับ ถ้าเกิด เราไม่ดูให้ดีครับ บางทีมาอาจจะงงงวยได้ครับ เหมือนผมตอนนี้ก็ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับว่าจะจะทางเข้าทางออกไปทางไหนครับ นี่ครับ ตรงเกาะกลางถนนก็จะเป็นบริเวณพื้นที่การก่อสร้างครับ สังเกตดูสะพานลอยหรือว่าทางข้ามแถวนี้ครับ จะมีคราบสนิมแดงๆครับอาจจะเป็นเกิดจากว่า มันอยู่ใกล้น้ำเค็มครับ โครงโครงสร้าง พวกเหล็กพวกอะไรพวกนี้อาจจะเป็นสนิมได้ง่ายครับ เหมือนมีข่าวที่ สะพานทางข้าม พังถล่มลงมาทับรถยนต์ที่อยู่ด้านล่างที่เป็นข่าวใหญ่มา เมื่อเร็วๆนี้ก็ อาจจะเกิดจากสาเหตุ การทรุดโทรมครับของโครงสร้างภายในครับ ผมก็ไม่รู้ว่าปกติแล้ว โดยทั่วไป ช่วงนี้บนถนนพระรามสอง เวลานี้ครับมัน การจราจรมันเป็นยังไงครับมันติดขัดหรือว่าหนาแน่นขนาดไหนเพราะว่าผมเพิ่งเคยมานะ เพิ่งเคยมาครับ <laughs> ตอนนี้ วันนี้ก็เป็นวัน พฤหัสบดีที่ แปดเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับบรรยากาศ ถนนพระรามสอง ก็จะเป็นประมาณนี้ครับตอนนี้ นี่ครับสะพานกลับรถครับเกือกมาครับ <laughs> มองแล้วก็ หวั่นๆเหมือนกันครับนี่ครับ เสียวๆครับข้างหน้านี่ครับ ตรงนี้หรือเปล่าครับผมก็ไม่ค่อยได้ติดตาม ไม่ได้ติดตามข่าวละเอียดสักเท่าไหร่ครับ ก็จะมีสภาพน้ำท่วมขังตาม ตามริมถนนครับ ก็เป็นอิทธิพลของน่าจะเป็นพายุครับตอนนี้พายุหินหนามหน่อประมาณนี้ครับถ้าผมจำไม่ผิดผิดถูกยังไงก็ขออภัยครับ ตอนนี้ก็พื้นถนนก็จะแฉะฝนก็ตกปล่อยๆครับตอนนี้ ข้างหน้ามีเครนครับกำลังทำงานครับก็น่ากลัวเหมือนกันครับขับรถผ่าน บริเวณก่อสร้าง ขนาดใหญ่ครับเพราะว่ามันมีข่าวเดี๋ยว เหล็กร่วงมั่งเดี๋ยว เกิดอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นครับทำให้เราก็หวั่นๆเหมือนกันครับ <laughs> เวลาขับผ่านครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังครับ เมื่อกี้ผมน่าจะขับ ทางคู่ขนานครับแต่ว่า อยาก เข้ามาขับ ในเส้นทางหลักดูครับ รถก็เริ่มชะลอตัวครับ นี่ครับน้ำ น้ำขังครับตามริมถนนครับ ผมว่าผมจะหาทางออกดีกว่าครับ ผมยังไม่ถึงสะพานข้ามแม่น้ำเลยครับปกติผมจะต้อง ข้ามแม่น้ำไปแล้วก็ไปออกไปทางกระทุ่มแบนครับ ก็ไม่รู้ว่า ตอนนี้จะเป็นยังไงครับ <laughs> แต่ว่าช่วง ช่วงนี้ครับก็การจราจรก็ไม่ได้หนาแน่น เท่าที่ควรผมว่ามันอาจจะเป็นช่วงที่ รถยังไม่ติดครับอาจจะเลยนี่ไปครับ อาจจะเข้าเขตใกล้ๆแถวกรุงเทพครับอาจจะมีรถติดเยอะครับ แต่ตอนนี้ ยังอยู่ในเขตของ สมุทรสาครอยู่ครับมันก็เลย การจราจรก็ยังไม่หนาแน่นเท่าไหร่ครับ ยังขับได้สบายๆครับโล่งๆครับหรือว่ารถ เขารู้ครับเขาก็เลยเปลี่ยนเส้นทางไปใช้เส้นทางอื่น ก็ <laughs> อาจจะเป็นได้ครับ นี่ครับถนนก็จะเป็นประมาณนี้ครับบรรยากาศ ช่วงประมาณ เก้าโมงสี่สิบนาทีครับตอนนี้ บรรยากาศถนนพระรามสอง เป็นบรรยากาศของวันพฤหัสบดีที่เก้าเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับย้ำกันบ่อยๆครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนครับ <laughs> นี่ครับถึงสะพานที่จะข้ามแม่น้ำครับ ชิดซ้ายตลาดทะเลไทย ก็เส้นแบ่งจราจรก็จะแปลกๆไปครับเพราะว่า มันมีการก่อสร้างครับก็เลยคงต้องปรับเปลี่ยน การจราจรนิดๆหน่อยๆครับ คนที่ขับผ่านเป็นประจำ ขับผ่านเป็นประจำก็คงจะ ไม่แปลกอะไรครับแต่ว่าผมนานๆมาทีก็จะ แปลกๆครับ นี่ครับมี แบรีเออร์มากั้นมีการก่อสร้างครับ นี่เป็นสะพานข้ามแม่น้ำครับ ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับตอนนี้ รถก็ขับตาม หลังกันไปเรื่อยๆครับแล้วก็ผ่าน สถานที่ก่อสร้างถนนครับ มีเครื่องจักรกำลังทำงานเป็นช่วงๆครับตอนนี้ โดยเฉพาะ รถเครนครับ แล้วก็มีน้ำขัง ตามริมถนน ตามที่ พื้นที่ต่ำๆครับเป็นช่วงๆครับ ถนนก็ลื่นๆครับตอนนี้เพราะว่ามีฝนตกลงมา ก็ภาวนาว่าอย่าให้ไปเจอ ช่วงที่รถติดเยอะๆครับ <laughs> เดี๋ยวจะหาทางออกไม่ทันครับ ตลาดทะเลไทยตลาด สัตว์น้ำกลางจังหวัดสมุทรสาครครับ ตรงนี้น่าจะเป็นทางข้ามชั่วคราวครับเฉพาะจักรยานยนต์ เป็นทางข้ามเฉพาะครับ เหมือนเป็นสะพานลอยครับแต่ว่าทำให้รถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับขึ้นไปได้ครับ เพื่ออำนวยความสะดวกครับคงจะ ที่กลับรถก็คงจะ เปลี่ยนแปลงไปหลายที่ครับก็เลยต้องสร้างทางชั่วคราวผมก็จะไปออกตรงนู้นครับที่เขียนว่าสมุทรสาคร กระทุ่มแบนครับ กรุงเทพตรงไปถนนหมายเลขสามสิบห้า สมุทรสาครกระทุ่มแบนสามศูนย์เก้าหนึ่งครับหมายเลขถนน <laughs> ไม่ได้ใบหวยครับ ผมก็จะออกตรงนี้ครับ ก็โชคดีครับ รถก็ไม่ติดครับ ก็เบี่ยงซ้ายออกมาครับถนนทางคู่ขนานที่จะไปทาง สามศูนย์เก้าหนึ่ง กระทุ่มแบนสมุทรสาคร ถ้าไปกรุงเทพก็ต้องตรงไปครับ แต่ผมจะเลี้ยวซ้ายครับตามลูกศรครับ ข้างหน้าผมไม่แน่ใจว่ามันชื่อถนนเศรษฐกิจหรือเปล่าครับ ที่จะไปทาง กระทุ่มแบนไปทางอ้อมน้อยครับ สามศูนย์เก้าหนึ่ง นี่ครับตรงนี้ เลี้ยวซ้ายครับสมุทรสาครแยกสมุทรสาครครับ แล้วผมก็จะ เบี่ยงขวาครับ เพื่อที่จะ ไปตามป้ายสมุทรสาครครับ ถ้าตรงไปก็ไปกระทุ่มแบนครับแต่ผมไม่ไปผมจะไป สมุทรสาครครับสามศูนย์เก้าหนึ่งเหมือนกันครับ นี่ครับ งงอยู่ครับนานๆมาทีถนนถ้าเจอแยกทางซับซ้อนแบบนี้ครับ ก็ต้องดูป้ายให้ดีครับ ผมก็จะขึ้น มาทางป้ายที่เขียนว่าเพชรบุรีสมุทรสาครครับ เพื่อข้ามถนนพระรามสองไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งที่จะไปทาง เพชรบุรีครับ ตอนนี้อยู่บนสะพานครับ แล้วผมก็จะชิดซ้ายครับ เพื่อที่จะเบี่ยงไปทางสมุทรสาครครับ ถ้าตรงไปก็ถนนหมายเลขสามสิบห้าสมุทรสงครามเพชรบุรีครับ นี่ครับผมจะเบี่ยง เบี่ยงซ้ายข้างหน้านะครับเพื่อเข้าสู่ตัวเมืองสมุทรสาครครับ ตรงนี้ก็มีรูปเรือครับเรือประมงครับสมุทรสาคร ก็เลี้ยวมาเรียบร้อยครับ สมุทรสาคร พอเอกชัย ผมก็จะขับตรงไปเรื่อยๆครับ เข้าเขตเมือง ตอนนี้ผมก็จะงงๆครับว่าจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาครับถ้าเจอแยก <laughs> เดี๋ยวต้องดูแผนที่อีกทีครับ ผมจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ ตรงแยก ไฟแดงตรงนี้ครับ เลี้ยวซ้ายผ่านตลอด เทศบาลเมืองสมุทรสาคร เมืองประมง เลี้ยวซ้ายมาเรียบร้อยครับ ในตัวเมืองสมุทรสาครครับ เดี๋ยวผมน่าจะเลี้ยวขวาอีกทีครับขวา ผมจะเลี้ยวขวาไปทาง วัด ไปทางตำบลโกรกกรากครับ ถ้าตรงไปก็จะ ไปกรุงเทพเลยครับถนนเอกชัยตามป้ายครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปพระรามสองครับ แต่ผมจะเลี้ยวขวาตรงนี้ครับ ก็จะ งงง วันๆเหมือนกันครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ขับเข้ามานานแล้วครับ ก็จะงงๆกับทางแยกครับ เลี้ยวมาเรียบร้อยครับ นี่น่าจะเป็นตลาดเทศบาล เพราะว่ารถเยอะๆมี มี ร้านค้าครับก็เป็นสัญลักษณ์ของพวกตัวเมืองต่างๆครับถ้าเข้ามาในตลาดก็จะ ก็เป็นถนนเล็กๆครับในตัวเทศบาลเมือง สมุทรสาครครับ ข้างหน้า ขับไปเรื่อยๆครับ มันก็จะเป็นถนน โค้งครับ โค้ง เพราะว่าผมมาถูกทางผมไม่รู้ครับตรงนี้เป็นทางรถไฟข้าม <laughs> ความจริงมันน่าจะ ผมว่ามันต้องตรงมาแล้วข้ามสะพานผมอาจจะเลี้ยวก่อนครับ อาจจะเป็นแยกหน้าครับ อันนี้ผมอาจจะเลี้ยวก่อนครับมันก็เลย แต่ว่าถนนมันก็จะมาบรรจบกันครับ เลียบทางรถไฟนะครับ ตรงนี้เป็น ตู้รถไฟเก่าๆครับ รางรถไฟ ไม่แน่ใจว่านิคมรถไฟมหาชัย ไม่แน่ใจว่ายังใช้งานอยู่หรือเปล่า ทางรถไฟครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวาตรงนี้ครับ นี่ครับผมจะเลี้ยวขวาครับ แล้วก็ขึ้นสะพานครับ <laughs> ก็จะตื่นเต้นครับ เวลาที่เราจำทางไม่ค่อยได้ครับ แต่ถ้าหนักหนาสาหัสจริงๆก็คงต้อง เปิด จี พี เอส ครับก็คงต้องพึ่ง อันนี้คลองครับ น้ำก็แห้งครับน่าจะเป็นช่วงที่น้ำลงครับน้ำทะเลลงครับ ถ้าน้ำหนุนก็คง น้ำขึ้นเรือก็คง ล่องเรือได้ตามปกติครับ ตอนนี้คงจะเป็นช่วงน้ำลงครับ ก็ไม่รู้ว่าสะพานอะไรครับแต่ว่า ไม่รู้ว่าคลองอะไรครับ <laughs> ผมก็ข้ามมา แล้วผมจะเลี้ยว เลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับพอข้ามสะพานลงมาปุ๊บก็จะเป็นสี่แยกครับ ซ้ายขวาผมก็จะเลี้ยวซ้ายผมไม่ตรงไปครับตรงไปก็ไม่รู้ว่าจะไปเจออะไรครับ ผมดูตามแผนที่นะครับก็เลี้ยวซ้ายดีกว่าครับเพื่อความชัวร์ จะได้ไม่ต้องตื่นเต้นครับ เป้าหมายของผมวันนี้ก็จะไปที่นิคมอุตสาหกรรม สินสาครครับประมาณนั้นครับ ก็ไม่รู้ว่าผมเลือกใช้เส้นทางถูกต้องหรือเปล่าครับแต่ว่า ก็ดูคร่าวๆครับ ตาม Google Map ผมก็เลือกทางที่คิดว่าง่ายที่สุดครับ ที่ไม่ซับซ้อนครับ ในการเดินทางนิคมอุตสาหกรรมสินสาครครับ สาลินซิตี้ตรงไป ก็ยังอยู่ในน่าจะอยู่ในเขตเทศบาลเมืองอยู่ครับ เพราะว่า ถนนก็เป็นถนน ฝั่งละสองเลนครับ ไม่มีเกาะกลางถนน แต่ว่าอยู่ในเขตชุมชนก็ต้องขับช้าๆครับ ตอนนี้กฎหมายใหม่ออกมาแล้วก็ต้อง ดูให้ดีครับการขับรถถ้าผิดกฎจราจรก็ค่าปรับก็เยอะเหมือนกันครับ หลายบาทหลายสตังค์ครับ ตรงนี้เป็น วัดเจษฎารามครับพระอารามหลวงครับ ก็จะเลี้ยว ขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายอ้อม เป็นถนนที่อ้อม ไปตามกำแพงวัดครับ วัดเจษฎารามครับ พระอารามหลวง ส่วนฝั่งนี้ก็เป็น โรงเรียนเทศบาลวัดเจษฎารามครับ ตอนนี้ก็ใช้ความเร็วประมาณ สามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับขับตามตูดรถหกล้อไปเรื่อยๆครับผมไม่รีบครับ เวลาอีกเหลือเฟือครับ ก็ชมบรรยากาศสองข้างทาง ชมวิถีชีวิต ของชาวเมืองสมุทรสาครไปเรื่อยๆครับ <laughs> ท้องฟ้าก็มืดครึ้มครับไม่มีแสงแดดเลยครับตอนนี้แม้จะเป็นตอนเช้าครับ เก้าโมงห้าสิบห้านาทีแล้วครับตอนนี้ ก็ยังอยู่ในเขตชุมชนนะครับ ก็มีร้านค้าตามข้างทาง พ่อค้าแม่ขายก็กำลัง จัดแจงครับเตรียมร้านเพื่อต้อนรับลูกค้าครับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านไก่ย่างร้าน สารพัดครับมีตลาดเป็นช่วงๆครับตอนนี้ ถนนก็เล็กๆครับมีรถจอดสองข้างทาง เป็นถนนลาดยาง ขับไปตรงๆครับข้างหน้าก็โล่งครับ <laughs> ก็ขับตามตูดรถหกล้อครับ ก็เริ่มจะออกมาจากนอกเมืองนะครับ ถนนก็เริ่มจะเปล่าเปลี่ยวขึ้นครับ แต่ก็ต้องระวังครับในเขตชุมชนมีรถเข้ารถออกครับ ทางโค้งพอดีครับก็ต้องระวังครับ พรวดพลาดออกไปอาจจะมีรถสวนมาครับเพราะเรามองไม่เห็นข้างหน้าครับ คลอง ตาขุดครับตรงนี้ น่าจะเป็นตาขุดไปครับ ใหญ่ไม่ได้ขุดครับคลองตาขุด ก็ขับมาเรื่อยๆครับตามถนน เส้นเล็กๆครับถนนวิ่งสวนทางครับ ถนน ฝั่งละเลนครับ ผมเริ่มเห็นต้นจากครับนี่ครับ เพราะปกติแล้วตาม ชายทะเลครับพวกน้ำก้อยหรืออะไรพวกนี้ก็จะมีต้นจากครับหรือว่าในทะเลครับ คลองเค ก็ขับอ่านตามป้ายมาเรื่อยๆครับไม่กล้า จะขับเร็วเท่าไหร่ สถานีตำรวจภูธรโคกคราม เดี๋ยวเลยครับ คลองขุดสองข้างหน้า เป็นบรรยากาศที่ดีครับวันนี้ไม่มีแสงแดด มีฟ้ามืดครึ้มแต่ว่า ฝนก็ไม่ได้ตกลงมา หนักอะไรครับก็แค่ปล่อยๆเป็นบางช่วงครับ เลยทำให้ คนขับขี่มอเตอร์ไซค์ครับ สบายอกสบายใจครับ <laughs> ไม่ร้อนครับสภ.โคกขามวัดโคกขาม ตรงนี้ เป็นสะพานครับ ไม่รู้สะพานอะไรครับข้ามคลองครับ น้ำก็ในคลองก็แห้งๆครับ น่าจะเป็นช่วงน้ำลงครับ แถวนี้ก็จะมีน้ำขึ้นน้ำลงครับ ตาม ปริมาณของน้ำทะเลครับที่หนุนครับ ถ้าน้ำทะเลลดน้ำในคลองก็จะลดไปด้วยครับ ถ้าน้ำทะเลหนุน น้ำในคลองก็จะ เอ่อขึ้นมาด้วยครับ คลองขุดหนึ่ง นี่ครับก็ขับมาตามถนนเส้นทาง ก็ไม่รู้ว่าถนนอะไรครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีครับ นี่ครับสินสาครซิตี้ครับ เจอแล้วครับ ผมต้องเลี้ยวข้างหน้านี่ครับ ถ้าเลยไปก็ไม่รู้ว่าจะไปไหน ก็เข้าไปเลยครับ นิคมอุตสาหกรรม สิน สาครครับ ตอนนี้ก็กำลัง ออกมาจาก นิคมอุตสาหกรรมสินสาครครับกลับออกมาทางเดิมครับ แล้วก็จะวิ่งย้อนกลับไปทางเดิมครับกลับไปทาง ตัว เทศบาลสมุทรสาครครับ บนถนนเส้นเดิมนี่แหละครับ <laughs> ตอนนี้เป็นบรรยากาศช่วงประมาณ สิบนาฬิกาสี่สิบหกนาทีครับของวันที่ ของวันพฤหัสบดีที่แปดเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ครับบรรยากาศในแต่ละที่ไม่เหมือนกันและในแต่ละวันก็ไม่เหมือนเดิมครับก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขเดินทางปลอดภัยทุกที่ทั่วไทยครับสวัสดีครับ